ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับช่อง SisPla พาไป วันนี้ SisPla จะมารีวิวเครื่องสำอางค่ะ เนื่องจากว่าเราได้คัดเลือกให้เป็น Customer Review ของ Etude อีกแล้วนะคะ พูดถึง Etude นี่ก็เมตตาเราหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว cushion เอง หรือว่าตัว tint นะคะ แล้วก็ตัวเขียนคิ้ว วันนี้ค่ะ ก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเช่นเคยค่ะ รอบนี้นะคะ Etude ค่ะ ส่งเป็นเจ้าตัว Drawing Eye Proof Brush Liner นะคะ มาให้เรานะคะ นี่กล่องสวยงามแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็ดูมีความเป็นปากกาที่หรูหรา เพราะว่าสีเป็นสีแบบ rose gold นะคะเรามาดูกัน นี่ เห็นไหม เป็นแบบเส้นคมกริบเลยนะ โอ้ ดูถ้าจะเขียนง่ายนะคะ แล้วก็ติดทนอยู่นะ แป๊บเดียวก็คือแห้งเลย จะมากรีดอายไลเนอร์ด้วยเจ้าตัว Etude Eye Proof Brush Liner นะจ๊ะ วันนี้คือเราแต่งตามาแล้วเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวขอเก็บผมก่อน ก็คือไม่ถนัดเนาะ ถ้าเราจะต้องมองกล้อง ขอมองเป็นกระจกละกันนะคะ ก็จะเขียนในสไตล์ที่เราเขียนอยู่เป็นประจำเนาะ เห็นไหมอ่ะ เขียนง่ายนะ คือลากไปเลยแล้วก็เส้นก็มีความคมกริบมากเลยนะ อีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ถนัดอะแป๊บนึง แล้วทำไมจะต้องแบบมือไขว้ขนาดนี้ด้วย จาน เท่ากันไหมอ่ะ เท่าสิ ก็คือว่าเขาบอกว่าให้เรากรีดครั้งเดียวโดยไม่ต้องยกหัวปากกาขึ้นเลยนะคะ อันนี้SisPlaใช้ผิดไปหน่อยเนาะ แก้ใหม่ได้ โอเค ว้าว มีความคมชัด ตาเราก็คือแบบว่า ดูโตกลมมีความชัดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้ว เพื่อให้มันครบเครื่องนะจ๊ะ ที่เขียนคิ้วก็ของ Etude เหมือนกันนะคะ
ด้วยความว่าเราเป็นคนมีคิ้วหนาอยู่แล้วเนาะคือเขียนไม่ต้องมากเติมนิดหน่อยๆแล้วก็ปัดเป็นอันว่าจบ
ก็ finish look เสร็จประมาณนี้เนาะไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะ คือมาเน้นเขียนอายไลเนอร์กรีดอายไลเนอร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับเจ้าตัว Etude Eye Proof Brush Liner ตัวนี้นะคะ หัวพู่กันนะคะ มีขนาดเรียวเล็กนะคะ แค่ 1มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วก็เส้นเนี่ยนะคะ มีความคมแล้วก็เขียนง่ายนะคะ แล้วก็แห้งไวด้วยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากลองใช้อยากลองซื้อก็ไปซื้อกันได้นะคะ ที่ช็อป Etude ทุกสาขาในราคา 520 บาทจ้า วันนี้SisPla ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตามและให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องSisPla พาไป วันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราจะมาลบให้เพื่อนๆได้ดูด้วย เราจะ ว้า ก็ไม่ได้ลบออกยากนะ